ขอเสียงปรบมือให้กับเนยอัศมา ดังอีก ดังอีก เอาใหม่ขออีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องส่งมาแรงมาก ขอเสียงปรบมือให้กับเนยอัศมา นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าประเด็นของเรานะคะ จะเข้มข้นขึ้นมากเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ประเด็นในมหาวิทยาลัยค่ะ จนไปถึงนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นปัญหานะคะ แล้วถูกกลบถูกซ่อนเอาไว้ใต้พรมค่ะ เราจะนำมาพูดกันในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ใครนะคะที่มาก่อน มาก่อน เพื่อนกำลังตามมาค่ะ บอกเพื่อนนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ลานพญานาคค่ะ น้องๆคนไหนนะที่เลิกเรียนแล้วนะคะ เดินอยู่นะคะ ตรงข้างทางตรงนี้เลย สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเข้าทางออกเนี่ยจะมีอยู่ช่องทางเดียวนะคะ บริเวณตรงหน้างานนั่นเอง แล้วก็ทำตามระเบียบนะคะ ป้องกันโควิดนะคะ ล้างการฉีดแอลกอฮอล์ตรวจอุณหภูมิค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาในพื้นที่ได้เลย ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะขยับเข้ามาบริเวณข้างหน้าก่อนนะคะ ให้ข้างหน้าเนี่ยเต็มก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็นสเต็ปถัดไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคนข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่มีที่นั่งกันนะคะ อย่างที่บอกงานนี้ของเราค่ะที่มีทั้งไฟ มีเวทีนะคะ มีรั้วนะคะ แล้วก็มีพี่ใจดีหลายคนที่มาช่วยงานเราในวันนี้นะคะ แน่นอนมีค่าใช้จ่ายค่ะ เดี๋ยวถ้าใครขอทวนนะคะ เรื่องท่อน้ำเลี้ยงของพวกเรา ท่อน้ำเลี้ยงของเราเนี่ยไม่ได้มาจากใครเลยค่ะ มาจากทุกคนตรงนี้เลยค่ะ ที่ร่วมงานนะคะ ขอคนละบาทสองบาทยังไงก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกเลขบัญชีนะ ถ้าใครอยากเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งในส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เกิดการชุมนุมอย่างนี้ต่อไป เพราะประชาธิปไตยต้อง ดังกว่านี้ ประชาธิปไตยต้อง ถูกต้องค่ะ อ่ะ ถ้าใครนะเตรียมพร้อมและอยากจะเป็นหนึ่งในส่วนนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงของเราค่ะ ในการชุมนุมทุกครั้งไปนะคะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ พร้อมยัง ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เลขบัญชีนะคะ 091 091 นะ 058 1487 นะคะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวขอทวนอีกรอบนึงนะ 091 ค่ะ 058 ค่ะ 1487 นะคะ นางสาวนิชาลี มีคุณนะคะ และพิมพิชนะคะ บุญประดับนะคะ ก็คือสามารถเรียกว่าใจเท่าไหร่ให้มาได้เลยค่ะ เพราะว่าเงินของท่านทุกคนนะคะจะเป็นนี่แหละค่ะ การขับเคลื่อนการเรียกร้องประชาธิปไตยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ของกลุ่มนะคะ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั่นเองค่ะ ตอนนี้